ครับสำหรับข้อจำกัดของโปรแกรม เค เค ยู Quota Live by ศูนย์วิชาการ ไอ ซี นะครับ ข้อจำกัดหรือความแม่นยำของระบบเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ factor นะครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ก็คือจำนวนของผู้ที่ยื่นนะครับ ถ้าจำนวนคนที่ นำคะแนนมายื่นในระบบตัวนี้มีมากนะครับ ความแม่นยำก็จะมีสูงนะครับ ถ้าเกิดมีการเอาข้อมูลมายื่นน้อยนะครับ ความแม่นยำก็จะลดลง แต่ไม่ว่าจะยื่นมากหรือยื่นน้อยนะครับ ทางทีมงานก็จะพยายาม ติดต่อโรงเรียนให้ยื่นได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อให้ นักเรียนได้ทราบก่อนว่าตัวเองมีโอกาสสอบติดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ายื่นกันมากเราก็จะเห็นความแม่นยำชัดเจนเลย เช่น ถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของนักเรียนทั้งหมดมายื่นทั้งหมดนะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็จะเทียบเท่ากับโปรแกรมประเมินผลของ โควต้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดโปรแกรมตัวนี้นะครับมีคนมายื่นน้อยนะครับ การจัดอันดับก็จะมีจำนวนคนจัดอันดับน้อยตาม เมื่อมีคนจัดอันดับน้อยความแม่นยำก็อาจจะลดลง เพราะว่าคนที่ได้คะแนนเยอะๆอาจจะไม่ได้มาเลือกตามคณะต่างๆนะครับ ก็ทำให้การแสดงผลมีการสอบติดขึ้นมานะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่า จะติดจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดเด็กกลุ่มนี้มายื่นเลือก อันดับเราอาจจะลดลงก็ได้ ซึ่งเราอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดหรือข้อควรระวังของโปรแกรมตัวนี้นะครับ อันดับที่ขึ้นมา ถึงแม้เราจะสอบติด แต่ก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเราจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวน ที่ติดนะครับจำนวนที่ยื่นเข้ามานะครับจำนวนที่กรอกข้อมูลเข้ามาในระบบว่ามีมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีมากก็แม่นยำมากนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็จะทำให้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เราทราบถึงโอกาสสอบติดของเราว่ามันมีหรือเปล่านะครับ เพราะในขณะที่บางคนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราจะมีโอกาสสอบติดหรือเปล่า แต่ถ้าตัวนี้ยื่นเข้าไปปุ๊บเนี่ย และโปรแกรมบอกไม่ติดนะครับ โอกาสที่เราจะไม่ติดก็จะมีสูงนะครับ สาเหตุที่มีสูงก็เพราะว่าแค่จำนวนคนยื่นเท่านี้เรายังไม่ติดเลยนะครับ ถ้ามีมากกว่านี้แล้วเราจะติดได้อย่างไรนะครับ เพราะนั้นคนที่ไม่มีโอกาสสอบติดก็จะรู้แล้วว่าเออถ้าฉันยื่นเลือกตัวนี้เนี่ยโอกาสสอบติดก็จะมีน้อยแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลประกอบในการตัดสินใจให้เราไปเลือกคณะอื่นที่มีโอกาสสอบติดได้ ตัวนี้ก็จะทำให้สัดส่วนการสอบติดของนักเรียนในโรงเรียนต่างๆมีมีโอกาสเพิ่มจำนวนขึ้นด้วยนะครับ แล้วเด็กก็ยังได้เลือกเรียนตามศักยภาพของตัวเองได้ด้วย หมายถึงว่าถ้าเรามีคะแนนสูงเราก็สามารถเรียนในคณะที่มีความยากมากขึ้นได้ ถ้าเรามีคะแนนน้อยเราก็เรียนในคณะที่เหมาะสมกับศักยภาพเรา เพราะเราไปเรียนในคณะที่มีความยากสูงเราก็อาจจะไม่จบได้ นะครับ อันนี้ก็จะช่วยส่วนหนึ่งสำหรับคนที่สอบติดก็จะทำให้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นละ ความกังวลใจก็จะลดลงนะครับ ว่าเออเรามีโอกาสสอบติดแล้วนะนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอันดับเราอยู่ใกล้กับ นะฮะใกล้กับอันดับที่ จำนวนขั้นต่ำที่เขารับ เช่น คณะนี้รับ ห้าสิบ คนนะครับ เราอยู่อันดับ สี่สิบเก้า อย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นก็ถือว่าเสี่ยงนะครับ ถ้าผมแนะนำก็อาจจะเลือกสักมากกว่าครึ่งขึ้นไปนะครับ เช่นอันดับ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ เวลายื่นเลือกคณะเข้าไปก็จะมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเงื่อนไขแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆของในตัวโปรแกรมนะครับ